รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ คืนนี้พบกับโลกของ Stem Cells เซลล์วิเศษที่เชื่อว่าสามารถต่อชีวิตมนุษย์ได้
เมื่อ9 ปีก่อนคุณแม่เขาป่วยก็เลยมาหาที่จะดูแลท่าน
ครับ
คนนี้เขาว่าเขาจะมาช่วยคน
ครับ เขาจะมาช่วยคน
มีอะไรที่มัน miracle เลยว่าทำไมการรักษาแบบนี้มันมีอยู่ด้วยข้างในโลกนี้เหรอ
Stem Cells คืออะไร ช่วยต่อชีวิตมนุษย์ได้จริงหรือไม่ ฉีดแล้วจะทำให้เราเด็กลงจริงหรือ
แต่ผมเชื่อว่าคุณวูดดี้ชอบความรู้สึกที่ มีกำลัง
แต่คุณก็คงไม่สามารถช่วยได้ทุกคน ถ้าเกิดเราฉีด Stem Cell มันจะสามารถซ่อมแซมใบหน้าให้มันดูเด็กได้ไหม
หน้าของคุณคือกระจกของข้างใน
ครับ
คุณทำหน้าเท่าไหร่โดยที่ไม่ซ่อมข้างใน หน้าคุณก็ไม่มีวันที่จะใสออกมาได้
การฉีดเนี่ยมันเหมือน placebo มันเป็นการหลอกลวง ดาราไทย ฉีดเยอะไหมฮะ ทุกคำตอบจะกระจ่างห้ามพลาดเด็ดขาด สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ โลกทั้งโลกต่างให้ความสนใจกับเซลล์ชนิดหนึ่งครับ ที่เรียกว่า Stem Cells เซลล์ต้นกำเนิดที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์ชนิดต่างๆ ได้ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าตอนนี้ Stem Cell นั้นมาแรงมากในเอเชีย สังเกตได้จากคลินิกเสริมความงามต่างๆ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีการนำ Stem Cell มาเป็นจุดขาย ทาแล้วสวยกินแล้วเด้ง หรือแม้แต่ตามโรงพยาบาลชื่อดังต่างๆ ก็มีการโฆษณาให้มีการเก็บ Stem Cell ตั้งแต่ฝากครรภ์เพื่อนำมารักษาตัวเองในอนาคตอีกด้วย แต่ที่เห็นจะเป็นกระแสมากที่สุดจนทำให้แพทยสภาเมืองไทย ต้องออกโรงมาอธิบายเรื่อง Stem Cell ก็คือ การที่ดาราและไฮโซของเมืองไทยหลายต่อหลายคน พากันบินไปฉีด Stem Cell ที่ยุโรป เพื่อให้ร่างกายนั้นแข็งแรง มีพลังงาน และดูอ่อนเยาว์กว่าวัย คุณหมอเชื่อเรื่อง Stem Cell ไหมครับ
เชื่อสิครับ ผมเป็นนักวิจัยด้าน Stem Cell
นี่คือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นิพันธ์อิสระเสนาณอยุธยาครับ หัวหน้าหน่วย Stem Cell และเซลล์บำบัดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ คุณหมอคิดว่า Stem Cell เนี่ยสามารถรักษาได้ทุกโรคไหม
คือในอนาคตนะครับงานวิจัยอาจจะนำไปสู่การรักษาโรคหลายโรคที่ปัจจุบันรักษาไม่ได้จริงนะครับ
ครับ
Stem Cell ที่มาฉีดในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ Stem Cell ที่มันเป็นการวิจัยที่ว่าเราจะมาตอบปัญหาในอนาคตได้เท่านั้นเอง
คุณหมอว่า Stem Cell ที่ใช้คำว่าเถื่อนดีกว่า มีเยอะไหมครับ
อ๋อในปัจจุบันก็คงเยอะไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทย ทุกประเทศก็มีการพยายามจะมาทำยังไงถึงจะควบคุมให้ได้นะครับเพราะมันมีของที่เป็นจริงที่ทุกคนจะต้องส่งเสริมอยู่ ของที่มันน่าจะเป็นความหวังในอนาคต กับของที่อาจจะหาผลประโยชน์ในช่วงนี้
โดยส่วนตัวของผมแล้วผมต้องยอมรับนะครับว่าผมสนใจเรื่อง Stem Cell อย่างมาก คือวูดดี้อยากรู้ว่า Stem Cell มันคืออะไรกันแน่ทำไมบรรดาดาราและเศรษฐีของเอเชียนั้น ถึงยอมเสียเงินเกือบล้านบาทต่อครั้ง เพื่อที่จะไปฉีด Stem Cell กันที่ยุโรปโดยเฉพาะที่เยอรมนี ผมเลยตัดสินใจบินไปหาข้อมูลเรื่องนี้ด้วยตัวของผมเองครับ ที่วิลล่าเมดิคาที่คนทั่วทั้งโลกนั้น ต่างยอมจ่ายเงินเฉียดล้าน เพื่อมาฉีด Stem Cell กันที่นี่ นั่นไงครับ คุณบ๊อบบี้ครับ ที่ทีมงานวูดดี้บอกว่าเขาคนนี้จะสามารถให้ข้อมูลผมทั้งหมด Thanks for having us.
You're welcome.
It's such a quiet city here.
It is.
I didn't know that there's a facility, or is this a castle or a medical center?
It's actually a hospital.
It used to be, still is a hospital.
It is still a hospital. It has been a sanatorium for 50, 60 years and has turned to Villa Medica, the clinic here for the last 40 years.
Wow.
Yes.
So my people told me that if I come here, I have to get in touch with you.
Yes, that's right.
You're an Asian person managing this place. Where are you from?
I'm from Thailand.
You're from Thailand.
Yes, Thailand.
คนไทยเหรอครับ
คนไทยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณบ๊อบบี้เป็นคนไทย
ใช่ครับ
ผมเข้าใจมาตลอดว่าเป็นคนฟิลิปปินส์หรือว่าเป็นคนอินโด หรือว่าเป็นคน
ทุกคนก็พูดอย่างนี้หมดครับ
สิงคโปร์
แต่คนไทยครับ
คนไทย100%
100%ครับ
เพิ่งทราบนะครับเนี่ยว่าคุณบ๊อบบี้เป็นเจ้าของที่นี่ เป็นคนไทยที่เป็นเจ้าของวิลล่าเมดิคาสถานที่ฉีด Stem Cell ชื่อดังของโลก ช่วงหน้าครับ มาเจาะลึกเรื่องราวของ Stem Cell เซลล์วิเศษที่เชื่อกันว่าสามารถต่อชีวิตมนุษย์ได้ทำให้คุณดูเด็กลง Stem Cells คืออะไร ช่วยต่อชีวิตมนุษย์ได้จริงหรือไม่ ฉีดแล้วจะทำให้เราเด็กลงจริงหรือ
แต่ผมเชื่อว่าคุณวูดดี้ชอบความรู้สึกที่มีกำลัง
แต่คุณก็คงไม่สามารถช่วยได้ทุกคน ถ้าเกิดเราฉีด Stem Cell มันจะสามารถซ่อมแซมใบหน้าให้มันดูเด็กได้ไหม
หน้าของคุณคือกระจกของข้างใน
ครับ
คุณทำหน้าเท่าไหร่โดยที่ไม่ซ่อมข้างใน หน้าคุณก็ไม่มีวันที่จะใสออกมาได้
การฉีดเนี่ยมันเหมือน placebo มันเป็นการหลอกลวง ดาราไทยฉีดเยอะไหม
That day only in the evening, no morning, noon, night. <laughs>
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้วูดดี้อยู่ที่วิลล่าเมดิก้าประเทศเยอรมนีครับ และนี่คือคุณบ๊อบบี้นิวัฒน์กิติชัยวงศ์ครับ นักธุรกิจไทยที่เป็นเจ้าของวิลล่าเมดิก้าแห่งนี้ Stem Cell มันคืออะไร
คำว่า Stem Cell นิยาม Stem Cell คือเซลล์ที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นเซลล์ต้นกำเนิดเป็นอะไรก็ได้
มันคือการเอาเซลล์ของสัตว์มาสู่ร่างกายมนุษย์หรือเอาเซลล์ของมนุษย์มาสู่ร่างกายมนุษย์นี่คือสิ่งที่ผมสับสน
ทุกวันนี้คำว่า Stem Cell เนี่ยเขาจะอิงไปถึงเซลล์มนุษย์เอาจากเลือดตัวเองบ้างใส่กลับเข้าไป เอาจากสายสะดือบ้างใส่กลับเข้าไปตามกฎหมายในการที่คุณดึงเลือดออกมาใส่กลับเข้าไปโอเค หน้าใสขึ้นมาหน่อยโอเค มันไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณจะรักษาเรื่องข้อเสื่อมคุณล่ะเข่าเสื่อมคุณตับคุณไตคุณตาคุณเบาหวานความดันคุณรักษายังไงด้วยเซลล์ที่ฉีดดึงออกมาตรงนั้นมันไม่กำหนด เฉพาะเจาะจง
คุณหมายความว่าตอนนี้มันกำหนดได้เหรอ
นี่คือเป็นส่วนที่ unique ของเราที่เราสามารถจะเป็น tailor made program ได้นะฮะคือในตัวอ่อนของ mammal ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นแกะจะเป็นหมูจะเป็นคน เราสามารถทุกวันนี้เลือกได้ถึง220อวัยวะหรือทิชชู่
ครับ
เพราะมันมีหลายๆวิธีซึ่งทุกวิธีนี้ยังไม่มีที่ไหนที่ถูกรองรับเลย
ครับ
คุณจะใช้วันนี้หรือจะรออีก10ปีข้างหน้า เท่านั้นเองฮะ
ครับ
ที่นี่เป็นเซลล์ที่ทำมาแล้ว80ปีกฎหมายเยอรมันรองรับแล้วพร้อมใช้พร้อมให้วันนี้
ครับ คุณบ๊อบบี้เป็นหมอหรือเปล่า
ผมไม่ใช่หมอครับ
และผมจะเชื่อสิ่งที่คุณพูดมาได้ยังไง
ทุกวันนี้จริงๆผมมีตำแหน่งเป็นประธานสมาคมผมจัดเวทีให้หมอเนี่ยมาฟังพวกเลคเชอร์พวกนี้ทุกๆปีทำมา5ปีนะครับ
5 ปีแล้วเหรอครับ
5 ปีแล้วก็สมาคมนี้อยู่ที่อเมริกามา18ปีแล้วนะครับงั้นผมก็จะเจอหมอทุกประเภทหลายประเภทที่คุยถึงเรื่องนี้ทุกวัน
ครับ คงมีคนในโลกหลายประเทศ ที่มาที่นี่ top ในที่ไหนบ้าง
ครับ เรามีประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์มานะครับ
ครับ
ex president
ใครฮะ
Joseph Estrada
โจเซฟ เอสตราดามานี่
ครับผมใช่ครับผม แล้วก็มีมาดามมาคอส
อิเมลดามาคอส
ที่มา yes มาดามมาคอส
ผู้หญิงคนนี้เป็นตำนานเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้วูดดี้บินมาที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับเพราะทราบมาว่าในบรรดาชาวเอเชียนั้นคนฟิลิปปินส์ตอนนี้กำลังอินกับการฉีด Stem Cell มากที่สุดผมก็เลยอยากจะรู้เลยครับว่าทำไมเซเลบริตี้และคนดังหลายคนที่นี่ถึงสนใจเรื่อง Stem Cell กันอย่างมาก
It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapak ka sa paraiso.
Dahil sa'yo, nais kong mabuhay. Dahil sa'yo,
Wow.
hanggang mamatay.
Wow. What's the name of that song?
Because of you.
นี่คือพลิต้า คาราเลสครับนักร้องชื่อดังของฟิลิปปินส์หนึ่งในคนที่ฉีด Stem Cell แล้วบอกว่าร่างกายของตัวเองนั้นดีขึ้นให้คุณผู้ชมทายก่อนดีกว่าครับว่าเธอคนนี้อายุเท่าไหร่ ณ ปัจจุบันพลิต้าอายุ 74 ปีครับ
When did you start trying out stem cells? I mean, when did you first heard about it?
Oh, I've heard about stem cells already. I could hear because I know of the many important people. They would tell me, no, oh my God, look at his skin, look at, very important people who can afford.
Yeah. What made you decide to undergo stem cell therapy? Because you need to do a lot of research before you actually...
Usually, yes. And you have to need a blood test, yes.
Did you?
But you know what happens is when I saw all these wonderful people looking so great,
Yeah. Yeah.
all of those people,
Yeah.
they're, of course, they're in their 80s, but still.
Yeah. What changes do you feel about yourself after the treatment?
I was explaining to your person that before I even heard of stem cell, I told him I had a very bad fall.
All right.
I was doing a concert in the States. I walked, I fell, and this one here.
Yeah.
So when they took me for the x-ray in how do you call this, in America,
Mm-hmm.
they knew already that something went wrong with my, how do you call this?
Yeah.
But recently, before I had the stem cell, the pains started, but unbearable. And I sing this
In the morning you...
way.
Well, that's how, could you try...
See? See? I sing like this.
Pretend that there's a mic in your hand. Just pretend that you're singing.
The day you came along with, you see?
Oh.
<laughs> And then I found myself, I cannot sing without bending because it's what brings my,
I see.
you know? So, and then I felt
Okay.
the great pain in my back.
And then after the shots, a few weeks later, what happened?
No, not few weeks, not few weeks. The next day, I thought I was going to feel a little dizzy because I have vertigo or something, you know.
Yeah, yeah.
But after 1 week, back, I can get married 3 times again.
Like that.
Yeah, exactly.
Were you able to have sex?
Every day before breakfast.
Wow. That's more than me.
No, <laughs> no, no.
<laughs> You're breaking the record here in the Philippines, are you? I mean,
No, that's a joke.
what's your name?
What my name is? E.
Ethan.
E.
How old are you?
How
How old are you?
old are you? I am. Good job.
ส่วนเด็กคนนี้ก็คืออีเธนแทงเพียบครับ เด็กออทิสติกที่ได้รับการฉีด Stem Cell จนแม่ของเขาบอกว่าอาการของเขาตอนนี้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก
Now, before that, two or 3 years ago, he wasn't able to talk.
He was, but it's not receptive speech. It's more whatever he, it's called echolalia. So whatever he sees on TV or he hears, he'll repeat it over and over again.
I hear that ever since he was young, you've been trying to find lots of treatment for
Oh, yeah. Ever since he was diagnosed right when he was 2, we went to Hong Kong. We went to California.
Hong Kong for what?
Hong Kong, there was a doctor there who treats special needs kids.
All right. You've gone around the world.
Yes.
No, didn't cure him.
It helped.
Every child with autism is different.
All right.
One treatment can work for one child and it cannot not work for my son. Bobby told me that the fresh cell therapy was organ specific. I was sold. Because what Ethan needs is to repair his organs. After fresh cell therapy, he started to play the piano and
What?
swimming.
Tell me 2 years ago, how old was he like?
So we'll go back. <laughs> You can't get him to sit down, that's for sure.
You can't get him to sit down.
No, he would be running all over the place, back and forth, back and forth.
Ethan,
Shake hands with Daddy.
shake hands. This side, this side, this side.
Other side. You say thank you.
Yeah, thank you for coming to the show.
Thank you. Thank you.
Thank you.
<laughs>
และอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจมากก็คืออดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์โจเซฟ เอสตราดาครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นเขาคือนายกเทศมนตรีของกรุงมะนิลา ผู้ที่เชื่อว่าสุขภาพร่างกายของเขาแข็งแรงฟิตปั๋งได้ เพราะ Stem Cells
People have been telling me that you've been working 24 hours, 7 days a week.
Not really 24 hours. <laughs>
Well, 7 days a week.
Oh, yes, yes.
Yes. A year or two ago, I read somewhere, according to research, that you had stem cell treatment.
Yeah.
Is that true?
Stem cell?
Is that true?
Oh, yes.
Okay.
In Germany.
What made you decide to go?
It makes you younger. It makes you feel younger and it will energize you.
All right. And you believe them from the start?
Yeah, because I experienced it and it helps.
After the treatment, I mean, do you feel different? Seriously?
Yes, usually, yes. I feel that I'm energized.
Do you know?
Not only walk faster, think faster.
Think faster and do more things.
Yeah. Mm-hmm.
Stem cells, they say that your sex life will be better. Is that true?
Yeah, it helps.
A lot?
A lot. That day only in the evening. Now morning and night. <laughs>
Hi, Ricky.
Hi, welcome. Welcome to my home.
Hi.
และนี่คือริกกี้ ไรเอสครับเซเลบริตี้ไฮโซชื่อดังของฟิลิปปินส์ที่เชื่อว่าการฉีด Stem Cell นั้นสามารถคืนความเยาว์วัยให้กับเขาได้
When did you hear about stem cells?
I had my stem cell a couple of years ago.
But I see that a lot of Filipinos now are interested in stem cell therapy. Now, what's up with the craze for the past years?
That's right. Because they've been hearing on my television show.
So you started the whole trend.
I did, and so I invited also a lot of people on television and radio to go and see what stem cell is all about.
But it's not yet legal to do stem cell, fresh cell treatment here in the Philippines,
I know it's not legal around the world, that there's only one place in the world that it's legal,
which is in...
which is in Edenkoben.
Do you think that you look younger or feel younger?
Yeah, definitely.
ต้องบอกตามตรงนะครับว่าก่อนหน้าที่เราจะเดินทางมาถ่ายทำที่นี่ มีข่าวออกมาเลยครับว่ามีคนเสียชีวิตจากการฉีด Stem Cell ซึ่งหลังจากนั้นข่าวนี้ก็เงียบไป เพราะทางบรรดาญาติๆของผู้เสียชีวิต ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าไม่ได้เป็นเพราะ Stem Cell ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะสั่นคลอนความเชื่อมั่นของคนที่นี่หรือเปล่า
I don't know why they said it was stem cell.
Yeah.
They died of pneumonia.
Okay.
What happened is they were both running for office,
I see.
public office. They felt so good after the stem cell, they went campaigning 24 hours a day. But my God, you're already 75 years old.
But with the news going on in the Philippines, are you scared for your next treatment, or are you scared that you might...
No,
No.
no.
I don't believe so.
Are you scared? I mean, when you saw the news?
No, I'm not.
You know, there's always a news all the time. It depends upon you if you want to believe the news. But the fact what I have learned and what I have experienced, I don't believe.
เอาเป็นว่าทุกคนที่เราได้สัมภาษณ์หลังจากที่เคยฉีด Stem Cell มาแล้วนั้น ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันแหละครับว่าไม่เชื่อ แล้วก็มั่นใจด้วยว่าการฉีด Stem Cell นั้นไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต ช่วงหน้าครับมาเจาะลึกกันถึงกระบวนการการสกัด Stem Cell ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ในโลกนี้นี่เขามีบริการ Stem Cell แบบเถื่อนเยอะไหมฮะ
ทั่วโลกก็คงมีพอสมควรนะฮะแล้วคนก็พร้อมจะจ่ายด้วยเงินจำนวนมหาศาล
คืนนี้วูดดี้ขอนำเสนอเรื่องราวของ Stem Cells ครับ เซลล์มหัศจรรย์ที่ยังคงเป็นปริศนาว่าสามารถช่วยชีวิตมนุษย์ได้จริงหรือไม่ ฉีดแล้วทำให้เราดูเด็กลงจริงหรือเปล่า วูดดี้ได้บินมาค้นหาความจริงเรื่องนี้ที่ประเทศเยอรมนีครับ ประเทศต้นกำเนิดศาสตร์ประเภทนี้ และผมก็ได้เจอกับบรรดาเศรษฐีคนไทยหลายคนที่บินมาที่นี่เพื่อฉีด Stem Cells และหนึ่งตัดชุดชั้นในชื่อดัง ที่เธอบอกผมนะครับว่าเธอนั้นกลับมามีชีวิตสดใสอีกครั้งด้วย Stem Cell
ทำไมถึงมาที่นี่เพราะอะไร
ไม่สบายค่ะ
ตอนแรกมาที่ป่วยเป็นอะไร
ก็คือธรรมชาติวัยทองค่ะวัยทองของผู้หญิงทุกคนนะคะ
แค่นั้นเองเหรอที่มา
โรคมันเกิดเหมือนคล้ายๆวัยทองแล้วก็ซึมเศร้าเล็ก
ได้ข่าวว่าคุณก่อนจะมาก็2 ปี
2 ปี
อะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจมา
มันไม่มีหนทางอื่น
พอฉีดแล้ววุฒิอยากรู้เลยว่า เป็นไง
เราก็จะต้องพักอยู่ที่นี่4 วัน
ครับ
นะคะระหว่างที่พักอยู่เนี่ยก็จะทำให้นอนหลับสบายจากที่นอนไม่ได้ไงฮะที่เล่าไงฮะว่านอนไม่ได้ต้องทานยานอนหลับมันก็หลับเหมือนเด็กอะหลับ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 2 วัน 2 คืนอย่างที่ไม่เคยหลับมาก่อนอันนี้คือสิ่งแรกที่ได้รับ หลังจากนั้นตื่นเช้าขึ้นมากินอร่อยไม่ว่าอะไรที่อยู่บนโต๊ะอร่อยหมดเลยจากที่กินไม่ได้มา 4-5 เดือนอ่ะกินไม่อร่อยอ่ะ ก็เกิดความอร่อยเอาละเว้ยทีนี้พออร่อยปั๊บก็คืออยากจะแต่งตัวอยากจะเที่ยวก็เลยไปเที่ยวโปแลนด์ต่อ
คือไม่แน่อาจจะเป็นความคิดไปเองเพราะเรามาที่แปลกใหม่
ไม่ใช่
เราฉีดเข้าไปแล้วเราก็รู้สึกมันน่าจะดีเราก็เลยรู้สึก fresh และเปลี่ยนบรรยากาศด้วยนะไม่ใช่กรุงเทพมันอาจจะเป็นตรงนั้นหรือเปล่าที่ทำให้คุณรู้สึก feel good อะตอนแรก
ก็พยายามคิดอย่างนั้นแล้วพอเรากลับไปถึงเมืองไทยปั๊บเราก็สำรวจตัวเอง
ครับ
สำรวจตัวเองในกระจก ดูแล้วหน้าเราก็เด้งขึ้นนะเนี่ยไหนเราลองยิ้มในกระจกดูซิที่เราไม่เคยยิ้มได้เราลองยิ้มในกระจกเราก็ยิ้ม ซ้ายทีขวาที เรียกลูกน้องเธอมาดูเสื้อผ้าเนี่ยจะแต่งตัวกระโปรงสั้นๆน่ะสั้นๆน่ะ <laughs> เห็นไหมกระโปรง
แล้วมันกลับมาเลย
อยากจะใส่กระโปรงสั้นน่ะอยากจะแต่งตัวเป็นวัยรุ่นน่ะน่า
ชีวิตรักสู้ซ่ามากครับ
เอาดีขึ้นแหมเราต้องทดลองใช่ไหม
ทดลองเหรอครับ
ทดลองเราต้องทดลอง
แล้วเมนมาไหม
เมนมาเห็นป่ะ
ฮะ
เห็นไหม Amazing ไหมพอเรากลับไปถึงเมืองไทยได้วันเดียวเราอยู่ที่นี่10 วันเราบินไปถึงวันที่11 11นะคะเมนมา โอ้โหดีใจ
พี่มีหลักฐานไหมว่าเมนมา
ทำยังไงดี
พี่ไม่ได้เก็บไว้เหรอ
จะบ้าเหรอฉันไม่ได้เก็บ <laughs> เอาไว้ทำอะไร
เมนมาตกใจไหม
แต่ แต่แจ้งคุณหมอบอกว่าคุณหมอเมนมาแต่ไม่ตกใจ
แล้วปัจจุบันมาไหม
ไม่มาแล้ว
ช่วงแรกจะมา
ช่วงแรกค่ะ
มาดูวิวหน่อยครับพี่ป้อมครับ
ค่ะเชิญค่ะ
และนี่คือคุณป้อมพริมาน้องสาวของคุณบ๊อบบี้
Stem Cell ที่สามารถ ฉีดที่หน้าได้ไหม
ได้ค่ะเพราะอย่างป้อมนี่ก็ หน้าป้อมเนี่ยไม่เคยทำศัลยกรรมไม่เคยทำ
โบท็อกซ์
ไม่เคยค่ะไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
สักครั้งในชีวิตไม่เคย
โทษนะครับโทษนะครับหน้านี่ไม่เคยทำศัลยกรรม
ไม่เคยค่ะ
โอเค
แต่หลังจากที่ดร.เพอร์เกนก็แนะนำมีการฉีดเซลล์ ที่บนหน้าเพื่อไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ
เป๊ะมากเป๊ะมาก
และอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยที่หลงไหลในการฉีด Stem Cell ก็คือ นี่แหละครับคุณจิ๊กนวรัตน์ภรรยาของผมเองครับ
ฮัลโหล รู้แล้วต้องทำท่าอย่างนั้น หวังแม่ โอ้เมีย เขาแล้วนี่เป็นเมีย
เขาจะได้เป็นผัวเมียกันจำได้ป่ะซูซี่
เพิ่งมาถึงเมื่อกี่โมง
เพิ่งมาถึงตอนเมื่อคืนเที่ยงคืน
มาจากไหน
มาจาก ซานฟรานแล้วก็มาที่แฟรงก์เฟิร์ต
ไปทำอะไรที่ซานฟราน
ลูกรับปริญญาน้องเจเจ
รับแล้ว
จบแล้ว
เฮ้ยผ่านไปเร็วมาก
ปริญญาตรีจบแล้ว
ไปที่บ้านยังตัวเล็กๆอยู่เลย
นั่นแหละจบแล้ว
จบคณะอะไรพี่
คอมพิวเตอร์
แม่
แม่ อย่าเรียกแม่สิมาถึงเยอรมันแล้วห้ามเรียกแม่ ไม่มีแม่ที่นี่
ต้องเรียกแม่
แม่
พี่ผมถามจริงๆพี่ ตอนก่อนจะมา พี่คิดนะไหมเรื่อง Stem Cell
จะตัดสินใจก็คิด 50-50 นะว่าทำเนี่ยจะได้ผลไหมแต่การที่ได้ผลกับไม่ได้ผลเนี่ยเราเป็นแล้วไงเราเป็นแล้วเราคิดว่าตัดสินใจทำดีกว่าที่เป็นภูมิแพ้นะหายใจไม่ค่อยออกภูมิแพ้รักษามานานมากเลยคือแพ้หมดทุกอย่าง
นี่ครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สอง
นี่ครั้งที่สองนะ
หลังจากฉีดแล้วนานมากกว่าจะหาย
ก็หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยเราก็จะคอยพิสูจน์ตัวเราเองมันก็ไม่ปวดนี่คะหลังจากนั้นไม่ปวดแต่ภูมิแพ้นี่หายโดยเฉียบพลันเลย
พี่ว่าเขาใช้แกะจริง
แกะจริงไหมเขาบอกว่าเป็นลูกของแกะ
ลูกอ่อนของแกะ
เบบี้ตัวเล็กๆที่
แต่พี่ยังไม่เห็นใช่ไหม
เขาคงไม่ให้ดูมั้ง
ใครแล้วมาพี่ไม่ได้ดู
เขาไม่คงไม่ให้ตัวเราสกปรกเนี่ยเข้าไปยุ่งกับแกะตรงนั้นมั้งเดี๋ยวติดเชื้อเราไปก็โอเคนะ
เขามีเซลล์ตลกไหมฉีดให้ตลกเดี๋ยวไม่ต้องมีตลกอยู่แล้ว
มีแต่เซลล์เอ๋อไหม <laughs> ก็แกะแบบเอ๋อ
บอกให้เขาเพิ่ม
เวลาหัวเราะก็เอ๊ะ
แล้วเซลล์สมองเขามีไหม
มีค่ะรู้สึกก็จะมีหมด
แล้วพี่จะฉีดไหม
พี่เหรอสมองก็คงอย่าไปยุ่งมันเลยดีไหมเอาแค่สุขภาพร่างกายกระดูกอะไรไปก่อนไหม
เพราะถ้าสมองดีเดี๋ยวขายไม่ออก พูดเล่นนะพี่พูดเล่น
ตอนนี้ผมเริ่มที่จะตั้งข้อสงสัยแล้วล่ะครับว่า Stem Cell มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ แล้ว Stem Cell ที่ฉีดเข้าไปในตัวเรานั้นสกัดมาจากตัวอ่อนของแกะเนี่ยจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่น้ำเกลือเปล่าๆเท่านั้น อย่างที่หลายคนเชื่อ ช่วงหน้า
คุณคิดว่ามันแพงไปไหมครับเพื่อแลกกับการคืนชีวิตให้กับตัวเอง
คนนี้ก็เขาจะมาช่วยคน
เขาจะมาช่วยคน
มีอะไรที่มัน miracle เลยว่าทำไมการรักษาแบบนี้มันมีอยู่ด้วยในโลกนี้เหรอ